ทุ่มนะคุณคุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระสายกระสับ นอนไม่หลับมาหลาย ไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายคืนไม่มีอารมณ์เลย นอนไม่หลับมาอะไรพี่
คนนี้เขาหลับสบาย คนนี้หลับสบายหมอไม่ออกหมอไม่ต้อง
นอนไม่หลับมาหลาย ให้ให้หางเสียงมันเบานอนไม่ฮะ
ไม่เพลงอะต้องสอนแต่ถ้าเจอของจริงอ้อนเป็น ไม่ต้องสอน
นอนไม่หลับมาหลาย ต้อง ภาษาอังกฤษเรียก Decrescendo แล้วมาหลาย อ่าเอาใหม่คุณหมอคะ
หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ สายกระสับ นอนไม่หลับมาหลาย
นอนไม่หลับ อย่าไปเน้นหางอย่านอนไม่หลับมาหลายคืนเออต้องให้หวานหวานมันหลายคืน ไม่ หมอนั่งฟังมาหลายโอ้ ตกลงมันคิดถึงหรือมันอะไรกันแน่
หมอบอกจ่ายยานอนหลับ
อารมณ์ต้องอารมณ์เพลงหน่อย นอน พี่จะขำอะไรกัน นอนไม่หลับมาหลายคืนให้มันได้อารมณ์เพลงอารมณ์หลายคืนหลาย ไม่ใช่คืนเดียวเราต้องนอนไม่หลับมาหลายคืนเอาใหม่ คุณหมอคะ
หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
ดีครับไป กระจายกระซับ
นอนไม่หลับมาหลายคืน
ใส่จริต ถ้าเป็นเด็กๆเขาเรียก นะอ่าเราต้องอารมณ์นี้เลย นอนไม่หลับมาหลาย พูดภาษาง่ายๆกูจะเล่นหมอละค่ะเนี่ยอ่าเราต้องอ่อยเหยื่อร้องอ่อยเหยื่อให้หมอมารับกูได้กระต่ายกระสับ นอนไม่หลับมาหลาย หมอมันก็นึกเคลิ้มนะเอาละเว้ยมีใจมาทางกูแล้วเว้ย เออเราต้องร้องอย่างนี้ครับเราสนุกกับเพลงคุณหมอคะ อ้าว ร้องดิโอ้
ใจเสีย
เราก็เออฟัง เราก็เออจะฟัง หนึ่งสอง อะไรของพี่แมว
ก็ฟังตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังให้มันมีอารมณ์ตั้งใจฟัง
ไม่ตั้งใจฟังแต่ต้องตั้งใจร้องด้วย
ไม่ตั้งใจฟัง เนี่ยกินแกงเขียวหวานมันเข้าไปมาก คุณหมอคุณก็อะไร นะนอนไม่หลับมาหลายคืนติ ยาก
ตีสองตีสาม
เนี่ยเพราะเพราะพี่แมวคนเดียวเนี่ยเนื้อเนื้อและอันตราย เอาไว้เก่งแกงเขียวหวานมันเตะจมูกก็เกิน อ่ะเอาร้องร้องเต็มเพลงใส่อารมณ์นะใส่อารมณ์นอนไม่หลับ ยากินยาขึ้นพี่พี่พี่ได้ประโยชน์กับเพลงนี้มากไหมครับพี่ครับ เห็นพี่นั่งหัวเราะน้ำตาไหลเลยนะ
เข้า ปวดตกมาแล้วเอา
พี่ต้องเอาอารมณ์หน่อยนะพี่นะรักหมอธรรมดาไม่ได้ถึงกับร้องไห้นะพี่นะ
หมอคนเดียวอ้อนหลายคนหมอรับไหว
นะเพราะว่าถ้าพี่ร้องเพลงนี้แล้วร้องไห้แสดงว่าพี่ต้องมีอะไรกับหมอแล้วนะ ความหลังตั้งแต่ความหลังก็เอาไว้ความหลังนะพี่นะ
เขาบอกว่าสงสารหมอค่ะ
อย่าง ภาษา
หมอคนเดียวรับคนไข้คนไข้หลายเยอะ
พี่ก็ อ่ะคุณหมอเขาร้องร้องร้อง ตีสองตีสามเราต้องร้องให้มันดึกดึกตีสองตีสามเหมือนตีสองตีสามพูดอารมณ์นี่คืออะไร เห็นแล้วเข้าห้องน้ำ
ก็คงก็คงนั่นนะ
กูจะทนไม่ไหวแล้วโว้ย ตีสองตีสาม
รุ่นนี้รุ่นนี้นะ
ตีสองตีสามร้องในอารมณ์นี่คืออารมณ์เห็นใจคุณหมอ